ใส่บอกได้หน่อยคุณมากินไอติมเด้อไอติมฟรีไอติมปีใหม่อืม
เออเดี๋ยวสิบอกมันออกมาผ้ากันแตกสดๆอยู่ไหนยาย
ติมปีใหม่
ไอติมปีใหม่
เออ
สุขสันต์ปีใหม่ค่ะคุณยายขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
จ้า สาธุมักเทๆตัวอันหมูนี่ เอาโลดอีหลานกินยังก็กินรดกินรดหารดกินเอารดเดี๋ยวนี้ก็เอาไปรด
ไอติมฟรีจ้า
จับตู้ไปนั่น จับตู้ไปกินรด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับ
อ้างกูกันเรีย
วันนี้นะคะ น้อง Google อยู่บ้านย่าค่ะ วันนี้จะมีการเลี้ยง เอ่อลูกชิ้นนึ่งไอศครีมจากอา ของ Google อยู่ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะ อืมก็เลย ให้ มาเลี้ยง ไอศครีมเด็กๆช่วย น้อง Google ก็เลยมาช่วยย่า Google มาเล่นบ้านย่านะคะ วันนี้ เดี๋ยวรอชมกันเลยนะคะ
เอาลูกโป่งด้วย
ขอลูกโป่งนายหันมา
เฮ้ยไม่ไปดาบได้อ่ะ
นะ
พวกเอาไปดาบได้อ่ะ
มาค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้ ที่บ้านย่ามีการทำบุญเลี้ยงไอศครีมนะคะ เนี่ยค่ะ มีลูกชิ้นนึ่งด้วยค่ะ นี่ค่ะ
มาเอาไปลูก
แซ่บๆค่ะ กินทั้งวันค่ะ
เอาตักแม่มเออเดี๋ยวจะกินใส่ถุงให้ บ่ได้หน่อยคุณนะมาเอาติมไปกินได้เด้อ
อยากได้ส่วนมันวันใดบ้างมีบ่
ได้ยินบ่ บ่มี
ถือกล่องมาด้วย
มันอยู่ใส่ก็บ่ได้หน่อยคุณนะมากินไอติมเด้อไอติมฟรีไอติมปีใหม่อืม
เออเดี๋ยวสิบอกมันออกมาผ้ากันแตกสดๆอยู่ไหนยาย
ติมปีใหม่
ไอติมปีใหม่
เออ
สุขสันต์ปีใหม่ค่ะคุณยายขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
จ้า สาธุมักเทๆตัวอันหมูนี่
อืม เด็กหน่อยพากันอยู่ไหนแล้วจะบอกมันออกมา
บอกมันออกมาโลด
ไอติมที่ไหนมาเป็นก่อน
เออพญเตียของพญเตีย
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวมันเป็นก่อน ตัวนี้มันเป็นคนละชิ้น
เป็นเนี่ยเป็นโลมันขายเป็นโล
เท่าๆถ้วยนะยายมันคนละละโอ้มันมีบอถวย
มีมีแต่ขนมปังกับกล้วยค่ะ
มีบ่
กล้วยต้องกลับไปบ้านกล้วยต้องกลับไปบ้านกลับไปบ้าน
เอานี่ละอันนี้ละเดี๋ยวได้ให้มัน เดี๋ยวให้เด็กหน่อยมันออกมาเดี๋ยวให้เด็กหน่อยมันออกมา
ตัวเออไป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 เคลียร์กันไหมค่อยเอาออกมาเออ
กล้วยกลับไปบ้านแล้วเอามาไปเอง
ไปบอกมันออกมาโลดเด็กหน่อยนั่น
ตรงเขาตรงมา
บอกปะมีนะบอกปะมีมากินชอบบอกเด็กหน่อยคุมนั่นมา เดี๋ยวเดี๋ยวหนูคุยกับมาบ่อันแม่เดี๋ยวกับมาบัดนี้
มีถั่วดินบ่ บ่จะถั่ว
บ่ทันถือดอกบ่ทันถือดอก แค่เดียวแล้วก็ถือละ อีหลาคือบ่เอาถ้วยมาตักใส่ถ้วยเลยลูกจานน่ะตักใส่จานเลยลูกล่ะ มาเถอะลูกเอาถ้วยมามาใส่ขนมปังก็ได้ เอามาลูกเอามาเอามาเอามาลูกเอามา เอามา เอาใส่ยายโถนั่นถ้วย
อันนี้แม่
เอาตักกินลูกปุ่น
เอาเอานี่ก่อน เอานี่ก่อน ไหนนี่ลูกเอามานี่แล้ว
เอาถ้วยใส่ถ้วยใส่ เดี๋ยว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 นี่ อันนี้ก็จะกินอีกแค่ตัว แม่กินบ่ เดี๋ยว มันอย่างดีได้อตัวจะเตี้ยเฮ็ดอย่างมันได้มื้อนี้
เอาเอาเอา มันเป็นอันนั้นมันเป็นเนื้อเดียวกัน
รถเด้อค่อยๆ เอาแม่ตักให้เด็กน้อยอีกเดี๋ยวจอดดูค่อยๆอย่างนี้นะเดี๋ยวลูกจอดบ่ต้องเออบ่ต้องลงเดี๋ยวเขาให้บ่ต้องลงบ่ต้องลงรถรถ
นี่เขาเล่นที่มันสิเป็นแบบเพราะว่าถังเขาก็เลย
แป๊บเดียวแป๊บเดียว เอาติ๋มค่อยเอาติ๋ม ได้ยัง คือไม่ออกล่ะ
มันเป็นอันนั้นเขาได้น้องคนนั้น
เดี๋ยวลูกแป๊บเดียวเบิ่งรถเด้อลูกเบิ่งรถเด้อมาจากสีเบิ่งรถเด้อ เอาแม่มตักให้หลานเดี๋ยวแป๊บเดียว
เพิ่นต้องเฮ็ดให้มันติดหลังกันนี่
เดี๋ยวมา เออหมูเขามากินได้เด้อล่ะไอ้ลาเขาไปเลยบอกได้หน่อยมันได้เด้อ เดี๋ยวเด้อล่ะเดี๋ยวเด้อค่อยๆใจเย็น
กินแล้วก็ไปบอกเพื่อนมา
นี่เกียร์เกียร์ติ้วใส่ใจไปใส่ ไอ้นี่หน่อยก็เดี๋ยวแป๊บเดียวเอาละนาย มาเด้อล่ะกินไอติมแล้วลูกติมฟรี เดี๋ยวเด้อลูกเดี๋ยวเด้อแป๊บเดียว บอกหมูออกมาเด้อนาย อีลาเขาไปข้างในบอกได้หน่อยออกมาเด้อ เอาอย่างลูก ฟรีบ่ได้ซื้อ ปีใหม่
เอาไปฝากแม่ด้วย
อืม
แม่ไปนะ
มาครับ
อืม
เออ ไอติมปีใหม่
เอาชิ้นมาลูกลูกชิ้นบัว
อ่ะ ไอ้นั่นบ่เอาลูกชิ้น เดี๋ยวไล่ยุงไล่แมงวัน รถเด้อรถเด้อรถเด้อเบิ่งรถเด้อ กีฬามาพี่ มาก็เอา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 ไอติมนี่สองเขาอันละสอง เออเอารถอีหลากินยังกับกินรถกินรถหารถกินรถเดี๋ยวนี่ก็เอาไปรถ
ไอติมฟรีจ้า
จำลูกจำจำตัวไปกินรถตัวไปกินกิน
ขอเพลงนี้ก่อนได้แล้วก็กดนะกดแชร์กดติดตามจะหายอย่าลืมเป็นกำลังใจต่อไปนะคะเอาไปเจอกันใหม่นะบาย